สวัสดีครับแล้ววันนี้กลับมาอยู่กับช่องสนามบอลกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาพรีวิวก่อนเกมนัดชิงฟุตบอลซีเกมกันหน่อย ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับไปลุยกันเลยดีกว่า วันที่ 21 พฤษภาคมก็คือวันที่ปล่อยคลิปนี่แหละ นัดชิงซีเกม โดยทีมชาติไทยเนี่ยทัพช้างศึกของเราเนี่ยจะต้องพบกับเจ้าภาพทีมชาติเวียดนาม งานนี้ไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติไทยแน่นอน เพราะว่าต้องเจอกับสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เต็มไปด้วยกองเชียร์ของเวียดนามอันมากมาย โดยทางฝั่งทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม เก็บไปได้ถึง 9 แต้ม ชนะ 3 แพ้ 1 นั่นก็คือเกมแรกที่แพ้มาเลเซียไป 1-2 เกมที่2เนี่ยก็ถล่มสิงคโปร์ไป 5-0 เกมที่3เนี่ยถล่มกัมพูชาไปอีก 5-0 และนัดสุดท้ายเนี่ยชนะสปป.ลาวไปอีก 1-0 และนัดล่าสุดเนี่ยในรอบ 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเบียดอินโดนีเซียชนะมา 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ผลงานทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียว แถมทีมชาติไทยเนี่ยยังมีโอกาสลุ้นดาวซัลโวได้อีกด้วย จากแพทริกกุสตาฟสันที่ยิงไปแล้ว 3 ประตู และมีโอกาสลุ้นเบิกสกอร์เพิ่มอีกในเกมนี้ด้วย ส่วนทางฝั่งเจ้าภาพทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มเช่นกัน เก็บไปได้ถึง 10 แต้มเลยทีเดียว แบ่งเป็นชนะ 3 เสมอ 1 เกมแรกชนะอินโดนีเซียไป 3-0 เกมที่ 2 เสมอฟิลิปปินส์ไป 0-0 เกมที่3เนี่ยชนะพม่าไปอีก 1-0 และเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะติมอร์เลสเตไป 2-0 นัดล่าสุดในรอบ 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยเวียดนามก็สามารถผ่านมาเลเซียมาได้ โดยเป็นการชนะ 1-0 จากช่วงต่อเวลาพิเศษ จุดที่น่าสนใจกว่าการที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยยังคงไร้พ่ายเนี่ยนั่นก็คือในศึกฟุตบอลซีเกมครั้งนี้เนี่ยพวกเขายังไม่เสียประตูเลยสักลูกเดียว ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับมาโน่โพกิ้งและทัพช้างศึกเลย ว่าจะสามารถเปิดซิงเวียดนามชุดนี้ได้หรือไม่ โดยทั้งสองชาติเนี่ยเคยเจอกันมาในนัดชิงซีเกมแล้วทั้งหมด 5 ครั้ง ทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเลยทีเดียว แพ้ไปแค่ 1 เกมเท่านั้น นั่นก็คือในปี 1959 เป็นเวียดนามที่ชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-1 และหลังจากนั้นในปี 1995 1999 2003 และ 2005 เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะคว้าเหรียญทองไปได้ทั้งหมด เกมนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ทัพช้างศึกของเรากัน ว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองกลับบ้านได้หรือไม่ หรือจะเป็นเจ้าภาพเวียดนามที่เก็บชัยไปได้ ย้ำกันอีกที วันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมเวลา 1 ทุ่มตรง ห้ามพลาด ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ